ทำให้ดีนะครับ ไม่พอนะครับ ทำให้ดีเนี่ยไม่พอนะครับ ต้องแน่ใจด้วยว่าสำคัญ โอ้โห บทที่ สิบสาม เขานะครับ อ่า เดี๋ยวอ่านให้ฟังคร่าวๆ ตอนนี้หลายคนนะครับ มุ่งที่จะหาเทคนิคกันว่าจะทำเรื่องนั้นเรื่องนี้ให้ดีขึ้นได้ยังไงนะครับ แต่ไม่ค่อยมีคนถามว่าสิ่งที่เราต้องการทำให้ดีขึ้นนั้นมันสำคัญมากแค่ไหน โอ้โห เฉียบนะครับ ลดเรื่องการจัดเก็บอาจจะไม่ได้ช่วยอะไรมากนะครับ ต้นทุนสินค้า คนเวลาวัตถุขนส่ง การจัดเก็บ การโฆษณานะครับ งานแบบนี้แหละที่เราควรโฟกัสนะครับ นี่มาดูคำคมตรงนี้ดีกว่า คำคมเขา จริงๆเพื่อนๆต้องซื้อไปอ่านเพิ่มนะ เพราะว่ามัน มันยาวนะครับ ผมอ่านเป็นหัวข้อนะครับ นี่ตรงนี้ตรงนี้ การโฟกัสทำเรื่องใดเรื่องหนึ่งให้ดีนะครับ เป็นสิ่งที่ควรทำนะครับ แต่ก่อนที่จะเลือกนะครับ เรื่องที่ควรโฟกัสนะครับ และทำให้ดีขึ้นนั้นนะครับ ลองถามตัวเองก่อนนะครับ ว่าเรื่องนั้นสำคัญมากน้อยแค่ไหนนะครับ <laughs> ก็โฟกัสเรื่องที่เราจะโฟกัสใช่ป่ะ แล้วก็ไปโฟกัสอีกว่าไอ้เรื่องที่เราโฟกัสมาอันไหนสำคัญสุด <laughs> ประมาณนั้น สุดยอดนะครับ อ่ะ ในตะกร้าครับ